เจ็ดอาการเสี่ยงที่บ่งบอกว่าเราอาจจะเป็นช็อกโกแลตซีสต์หรือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ค่ะ การที่เราเนี่ยเป็นช็อกโกแลตซีสต์หรือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ไม่ใช่มะเร็งนะทุกคนค่ะไม่ใช่เนื้องอกนะแต่มันคือเยื่อบุโพรงมดลูกของเราที่มันหลุดลอกออกไปในรูปของประจำเดือนนี่แหละค่ะแต่มันไหลย้อนขึ้นตามท่อนำไข่แล้วไปอยู่ในช่องท้องหรือบริเวณอุ้งเชิงกรานค่ะแล้วก็ไปฝังตัวจนเจริญเติบโตกลายเป็นถุงน้ำและในถุงน้ำเนี่ยจะมีของเหลวนะที่ออกเป็นสีน้ำตาลดำๆเลยนะก็คือเลือดของเราเนี่ยที่มันคั่งอยู่ค่ะเขาถึงเรียกว่าช็อกโกแลตซีสต์ค่ะแล้วไอ้เจ้าช็อกโกแลตซีสต์หรือเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยมันก็สามารถเข้าไปฝังตัวในบริเวณท่อนำไข่รังไข่นะลำไส้หรือกระเพาะปัสสาวะนะหรือแม้กระทั่งช่องท้องบริเวณอุ้งเชิงกรานของเราได้นะเพราะฉะนั้นลองไปจังสังเกตเจ็ดข้อนี้ข้อแรกค่ะถ้าใครที่มีอาการปวดท้องประจำเดือนแบบรุนแรงเพิ่มขึ้นทุกๆเดือนนะต่อเนื่องมาเกือบครึ่งปีแล้วเนี่ยรีบไปหาหมอเถอะค่ะนะบางคนปวดจนต้องกินยาทุกวันไอ้ทุกรอบเนี่ยก็ไม่ไหวนะกับสองคือมีอาการเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ค่ะข้อที่สามคือปวดตรงบริเวณทวารหนักในช่วงที่เป็นประจำเดือนค่ะข้อที่สี่นะคะจะมีอาการปัสสาวะเป็นเลือดหรือถ่ายออกมาเป็นเลือดในช่วงที่เราเป็นประจำเดือนค่ะข้อที่ห้านะเลือดออกกระปริบกระปอยนะคะในบริเวณช่องทางบริเวณช่องคลอดหรือนะประจำเดือนมามากผิดปกตินะข้อที่หกค่ะหากถุงน้ำเนี่ยมันมีขนาดใหญ่เราจะคลำพบได้แล้วปั๊บเป็นก้อนๆนะเป็นถุงน้ำนะทุกคนไม่ใช่หน้าท้องนะเออนะเป็นก้อนๆนะคะเป็นลูกๆอย่างนี้ค่ะและสุดท้ายค่ะอาการเนี่ยจะสัมพันธ์กันกับอาการปวดท้องน้อยเรื้อรังค่ะรวมถึงมีภาวะมีบุตรยากด้วยนี่นะคะคือตัวเจ็ดข้อที่บ่งบอกว่าเราอาจจะมีภาวะเสี่ยงต่อการเป็นช็อกโกแลตซีสต์หรือเยื่อบุโพรงมดลูกเพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนที่ชอบปวดท้องประจำเดือนหรือว่าคนไหนที่ปวดท้องประจำเดือนรุนแรงแนะนำให้ไปหาหมอนะแต่ถ้าใครไปหาแล้วไม่มีอาการเหล่านี้พี่ขวัญแนะนำตัวช่วยค่ะคืออาหารเสริมวิจิเน่ตัวนี้นะคะเขาเป็นตัวช่วยในเรื่องของอาการปวดท้องประจำเดือนนะลดการปวดท้องประจำเดือนถ้าเราทานอย่างต่อเนื่องนะแล้วทำความสะอาดภายในค่ะบางคนเนี่ยกินไปเดือนแรกนะสามกระปุกนะลิ่มเลือดออกมาเป็นก้อนสีดำๆเลยค่ะแล้วก็พอหลังจากนั้นนะเมื่อลิ่มเลือดออกมาเกลี้ยงแล้วทุกคนค่ะเดือนที่สองเดือนที่สามเนี่ยอาการปวดท้องประจำเดือนเขาจะลดลงแล้วก็หายไปในที่สุดแถมยังทำให้ประจำเดือนมาดีด้วยทำให้มดลูกเราแข็งแรงด้วยสาวๆคนไหนที่ปวดท้องประจำเดือนบ่อยๆลองเปิดใจกินวิจิเน่ดูนะกินอย่างต่อเนื่องควบคู่การดูแลสุขภาพค่ะถ้าใครอยากได้ในตะกร้าหน้าโปรไฟล์มีอยู่ค่ะใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดติดตามกดหัวใจและกดแชร์นะกดบันทึกรายการโปรดถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ถ้าเห็นว่าเพื่อนๆเรากำลังปวดท้องประจำเดือนอยู่แชร์ไปบอกเขาด้วยนะคะติดตามช่องพี่ขวัญไว้พี่ขวัญกูรูเรื่องรักและสุขภาพค่ะปัญหาสุขภาพภายในมีคำตอบอยู่ในช่องนี้